อ่ะไม่ต้องตกใจนะครับทำไมวันนี้มากันเงียบๆนะฮะ พอดีวันนี้ได้ของดีมาแบ่งปันนะครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะฮะยังรีวิวกันเหมือนเดิมนะฮะก็ทุกท่านกำลังรับชม sanim nouw Channel นะครับผมซานะฮะวันนี้อย่างที่บอกผมได้ของดีหนึ่งตัวมาแบ่งปันแล้วก็อาจจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้นะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะ ผมจ่ายเงินไปรับของมา เปิดมา happy มากนะฮะคุณภาพราคาดีไซน์เข้ากันอย่างลงตัวแล้วผมไม่เสียดายเงินที่จ่ายไปผมเลยตั้งใจว่าจะเอามันมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆที่อยากได้ไปไว้ใช้งานนะครับตัวนี้คือมีดอีเหน็บนะครับ detail ของมันเลยนะที่ผม ดูคร่าวๆคือใบยาว สิบสอง นิ้วครึ่งด้าม หก นิ้วสันหนา เจ็ด มิลท้องกว้าง สอง นิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับด้ามขี้เหล็กเข้าด้ามโดยกาวอีพ็อกซี่แล้วก็หมุดหนึ่งหมุดนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ใบเป็นเหล็กแหนบนะฮะเหล็กแหนบซุปเก้าคือเหล็กแหนบตีร้อนคืนไฟไปสองรอบคืนไฟก็โดยการอบอุณหภูมิประมาณสองร้อยองศานะครับแล้วก็ใบมีดจุ่มกรดสีก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อ่าส่วนตัวนี้ ใครที่จะรับต่อผมผมบอกได้เลยว่ามันมีรอยฟันแล้วเพราะผม test ไปแล้วนะฮะ ก็ test แล้วไงเลยกล้าบอกว่ามันดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ก่อนเลยนะฮะโดยการกรีดกระดาษก่อนนะฮะ เรื่องความคมนะฮะ อีเหน็บจำเป็นต้องคมขนาดนี้ไหมมันไม่จำเป็นหรอกนะฮะแต่ว่า ถ้าคมได้มันก็ดีนะฮะ อ่าดูช้าๆนะครับอ่าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวฟันไม้กันนะฮะ นี่เลยนะฮะ อ่าฟันก็ให้ดูจริงๆนะฮะ นะครับ อ่านี่นะครับไม่บิดไม่งอนะครับ แล้วก็กรีดกระดาษ อ่า ยังรักษาคมได้อยู่นะฮะอ่าอีกท่อนหนึ่งอีกท่อนหนึ่ง กระเด็นไปไหนวะเนี่ย อ่าแล้วก็กรีดนะฮะ อ่าเป็นไงครับ สวยๆนะฮะ ไม่มีคม เอ้ยไม่มีบินคมยังอยู่สวยงามเหมือนเดิมนะครับแต่เล่มนี้นะฮะใครที่จะรับต่อผมบอกเลยผมมีรอย test แล้วนะฮะใครทำใจได้รับได้รับไปเลยผมปล่อยที่ เจ็ดเก้าเก้านะฮะใครสนใจขอรูปเพิ่มคลิปเพิ่ม ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ add ไลน์มาคุยกัน ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับตัวนี้ เห็นไหมสวยงาม test ให้ด้วย มีรอย test แล้วนะผมบอกแล้วนะครับ อันนี้ดีกว่าก่อนจะรับไปเดี๋ยวทำความเข้าใจกันนิดนึงมีดตัวนี้เอาไว้สำหรับฟันไม้นะครับแนะนำให้ฟันไม้พวกไม้ที่ผมตัดเนี่ยตอนนี้ผมตัดไม้เยอะผมก็เลยต้องมีเครื่องมือดีๆนะครับ เอาไปฟันไม้นะครับแล้วฟันไม้ ใครที่ บอกว่ามีดแข็งนักหนาแล้วไปฟันแล้วบิดข้อมือ จะชุบยังไงจะคืนไฟไงมีโอกาสท้องแตกผมแนะนำฟันตรงๆดึงตรงๆนะครับแล้วก็อย่าไปฟันพวกที่มันเป็นโลหะตะปงตะปูเนี่ยรู้ว่ามีดบางยี่ห้อทำได้แต่มันไม่ได้มาทำไว้สำหรับฟันตะปู ถ้าจะใช้กับตะปูไปหาค้อนนะครับจะต่อให้ขวานก็บิ่นนะครับแนะนำให้ไปฟันไม้ใช้ให้ถูกประเภทนะครับ ของผมนะฮะ ซื้อไปเอาไงดี ถ้าซื้อไป ไม่รับประกันดีกว่าเพราะผมไม่รู้ว่าพี่ไปใช้ยังไงกันผมก็บอกตามตรงว่าผมใช้แล้วมันไม่พังถ้าพี่รับได้คอนเซปต์ตรงกับผมพี่ก็รับไปนะเจ็ดเก้าเก้าไม่ว่ากันแต่ก่อนส่งรับประกันได้ว่าปกกับของจริงตรงกันแน่นอนไม่มียัดไส้นะครับดีบอกดีไม่ดีบอกไม่ดีนะครับก็ใครถูกใจทักมาแล้วส่วนช่องผมใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้ด้วยนะครับใครไม่พอใจก็ขอโทษด้วยนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับผม